สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอัปเดตทางด้านของกิจกรรม อ่า No Mon หรือ No Man ก็ได้นะครับผมซึ่งจะเรียกไงก็ตามแต่ซึ่งจะสอนรับทางด้านของ skin นะครับผมฟรีสาม skin และฮีโร่ฟรีสามตัวเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย แต่ก่อนอื่นนะครับผม skin เคียวรินมารุนะครับผมหัวหน้าหน่วยแห่งน้ำแข็งนะครับผมบีสเทมรณะนะครับผมก็ทำการสุ่มนะครับหมดนี่ก็โอ้โห สองพัน สามพัน คูปองเลยนะพี่คิดว่านะ มันกลับมาอีกครั้งกับบีสเทมรณะนะครับผมอ่าเนี่ยเดี๋ยวหมุนให้ดู ดูดิโอ้โหดูดิดูดิดูดิโอ้โหไปต่อไปต่อเคียวรินมารุเคียวรินมารุต้องออกแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ออกนะครับสายฟรีอย่างเราไม่ได้ไม่แล้วไม่มีคูปองทำยังไงล่ะไม่มีคูปองนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีคูปองสุ่มนะครับผมหรืออยากหารายได้เสริมอยากได้บัตรทรูมันนี่แบบฟรีๆไปเติมเกมนะครับผมเติมคูปองแบบฟรีๆขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างด้วยนะลองดูก่อนนะครับผมเติมเกมฟรีๆเลยหาเงินเติมเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผม
สำหรับคน
Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร True Money ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับกดตรงนี้เลยแต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้ครับให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผมอ่าผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมอ่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนอย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เองจะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอ่าขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมอ่า ทีนี้เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง ROV หรือจะเติมเป็นบัตร True Money ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่หาคูปองฟรีๆนะครับผมหรือบัตร True Money ไปเติมเกมหรือเติมเกมอื่นหรือหารายได้เสริมก็ขอแนะนำเลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะก็จะได้ไปเลยนะครับผม coin เพื่อไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยโอเคช่างมันนะครับผมสนใจก็โหลดเอาเนาะมาดูนี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นทางด้านของผลพลอยได้จากการส่งสติกเกอร์ของน้องๆที่ส่งมาให้นะครับก็ขอขอบคุณเลยนะครับผม พี่ก็ได้ติดอันดับที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะก็ได้ skin มาหนึ่ง skin นะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคขอบคุณมากนะครับผมวาเลนไทน์นั่นแหละจำได้ไหม เพิ่งให้ตอนนี้พี่งง <laughs> โอเค มากิจกรรมนี่เลย No Man No Man อะไรเนี่ย อ่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่กดกลับไปก่อนนะครับผมก็คือเป็นทางแรกของกิจกรรมตัวนี้นะครับผมนี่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 ซึ่งถ้าเกิดเล่นนะมันจะได้ฮีโร่ฟรีสามตัวเลือกมานะครับ สกินฟรีสามตัวก็ทำตามนี้นะครับผมก็เล่นเกมทุกวันเช็คอินชนะนะครับผมเล่น ห้าวี ห้า ก็คือเล่นเกมหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็อ่าเช็คอินแล้วก็ต้องชนะด้วยนะครับก็จะได้โทเค็นมาซึ่งโทเค็นพวกนี้เราจะมาเปิดตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมอ่าก็มีหลายอย่างมีทั้งโบสถ์มีทั้งอะไรนะครับผมมีศูนย์ศิลปะอะไรประมาณนี้ของแบบ อ่าทางโรมโรมันโรมันหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็ทำการเปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมได้โทเค็นมาก็เปิดแบบนี้ไปเลยเปิดไปเรื่อยๆนะครับผมเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆจนมันหมดเครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยครับผมแล้วก็เปิดต่ออ่ะประมาณนี้เลยเนี่ยจบแล้วนะครับผมพอครบเสร็จปุ๊บเปิดอีกอันหนึ่งตุ้ม อ่ามันก็จะขึ้นมานะครับและตัวละครตัวนี้คือตัวฮีโร่ใหม่นะครับผมซึ่ง ulti โคตรนานต้องรอดูนะซึ่งใช้ภูกันในการต่อสู้นี้ครับผมเอออ่ามารับเสร็จแล้วเราก็มากดรับตรงนี้ก็รับได้ตลอดเลยนะครับผมกิจกรรมดีๆยังมีอีกเยอะแยะเลยนะกิจกรรมเดี๋ยวพี่อัปเดตให้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับกับ อาร์ โอ วี นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเพราะมันเป็นทางด้านของบีสเทพมรณะนะครับเดือนนี้นะ อ่าก็จะมีพวกคร่าวๆประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวฮีโร่ที่บอกว่าเปิด ulti นานก็ใช่นะครับผมก็ไปดูจากเว็บนอกแล้วก็โอ้โหโคตรตึงโคตรได้โคตรโดนนะครับผมเปิด ulti ฟันฟันฟันไม่รู้ฟันบ้าฟันบออะไรโหดขนาดนั้นนะครับผมอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวละครใหม่นะครับผมอ่า มาดูกันนะครับผมก็เปิดไปเรื่อยเปิดทุกช่องนะเปิดจนครบนะครับผมทั้งหมดสี่ สี่ สี่ สี่บานนะครับผมอ่าทั้งหมดก็โหประมาณอีกพี่ขาดอีกประมาณกี่ช่องเนี่ยสิบช่องนะครับผมก็ประมาณอีกสักสิบห้าก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับผมก็รอไปก่อนนะครับผมก็จะได้ทางด้านของ skin ฟรีหรือเลือกรับฮีโร่ฟรีเลยประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับคนที่ไม่มีเนาะก็มาเล่นนะครับผมกิจกรรมตอนนี้เล่นเกมวันละครั้งก็ได้นะครับหรือไม่เล่นวันละครั้งก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับผมโอเคไหมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมและตัวละครตัวไหนมั่งที่ได้นะครับผมหรือฮีโร่ตัวไหนที่ได้มั่งล่ะพี่ก็จะมีทางด้านของฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับผมไอขี้โกงนะครับผมเก็บดอกไม้สามดอกโคตรเก่งเลย โดนแทงใครใครใครเคยแบบโดนลำครบชุดมั่งโดนลำครบชุด damage เท่าไหร่ พี่เคยโดนสูงสุด เก้าพันแปดร้อย นะ stun เออแดกไปเลยนะครับผม ตายเลยนะพวกลำเก่งๆอ่ะสามดอกอ่ะ damage เก้าพันอ่ะโหใครจะไปรอดวะ ต่อไปแอทริกนะครับผมก็จะได้ทางด้านของตัวละครด้วยนะครับผมใครไม่มีแอทริกก็เอาตัวละครไว้ก่อนค่อย skin นะ skin ระดับ heroic ก็ธรรมดาแบบนี้เลยอ่าต่อไปก็ เป็นทางด้านของ Anex นะครับผมก็เป็นตัวนี้นะครับผมไม่มีก็เอาไว้ได้นะครับผมหรือจะเอาทางด้านของ skin ก็แล้วแต่ฮิโรอินะครับผม ฮิโรอิหรือฮิโรคิก็ได้นะครับผมแล้วแต่อ่านอ่านไปเข้าใจยังไงก็เอาอย่างนั้นแหละเออ skin นี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่าก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมกิจกรรมก็รับมาได้วันที่สิบสาม สิบสองนั่นแหละประมาณนี้เลยและเมษาก็จะมีกิจกรรม Garena World อีกนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมโอ้โหยาวๆเลยนะ งานนี้นะครับผมอ่าใครๆก็เล่นได้นะครับผม Garena World เนาะโอเคซึ่งตอนนี้เขาก็ทำการแข่งขันกันอยู่นะครับขอแนะนำให้ทุกคนนะครับผมเข้าไปทำกิจกรรมในหน้าเว็บไซต์นะครับแบบนี้เลยนี่นี่เข้าไปนี้ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งเราจะต้องดูวิดีโอนะมีมี skin ฟรีสาม skin มีทางด้านของลิเลน่าเซลฟิสนะครับผมแล้วก็เอเลนดอร์นั่นเองนะครับผมอ่าฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะไม่อยากได้ก็ไม่ต้องทำก็ได้แต่มันจะมีทางด้านของท่าเต้นอ่าอิโมจิอัญเชิญอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปดูกันอ่าชิวๆเลยนะเนี่ยบัตรป้องกันดาวเมื่อแพ้เออ ประมาณนี้เมื่อ map เมื่อ map แพ้บ้าอะไร <laughs> คนละอย่างกันนะครับผมคนละยี่ห้อนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกิจกรรมหน้าเว็บนะก็อย่าลืมมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวกิจกรรมอัปเดตเมื่อไหร่มีคลิปอะไรใหม่ๆก็คือแบบว่ามีเทคนิคใหม่ๆหรือฮีโร่ฟรีหรืออะไรใหม่ๆก็จะรีบอัปเดตให้นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยกิจกรรมใหม่ๆก็มีประมาณนี้เนาะณตอนนี้เดี๋ยวมีอะไรใหม่มาเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอ่าและสำหรับคนที่ไม่มีตังเติมคูปองนะครับผมหรืออยากได้บัตร TrueMoney แบบฟรีๆก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเป็นเกมเกมหนึ่งนะครับผม Happy Dummy นะครับผมเช็คอินทุกวันเชิญเพื่อนเยอะๆนะครับผมเราก็จะได้ coin ไปได้บัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยฝากไว้ด้วยนะครับผมเอาเพื่อมาสุ่มทางด้านของบีสเทพมรณะเออหรือจะเป็น skin อะไรที่ไม่แพงมากนะครับผมก็ได้หมดเลยนะใครที่อยากมีคูปองฟรีๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาประมาณนี้แหละทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็ได้เองแหละชิวๆนะช่วงนี้มันก็เป็นหัวเดียวหัวต่อนะครับผมเดี๋ยวเมษาน่าจะมีอะไรยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มานะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าส่วนใครที่อยากเติมบีดนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะก็คืออยากได้บีดก็เช็คอินทุกวันรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยนะครับอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะได้ coin เพิ่มไปรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายอย่าลืมทำกิจกรรมนะครับผม